เอ่อตัดผ่านสองสองชั้นแล้วเนี่ย เวลาที่ตัดตรงช่วงตรงกลางเนี่ยนะครับ
มันไม่
อย่าให้ผมบังเกินไป
กล้องอันนี้มันปรับไม่ได้เลยโก้เอ้ยให้มันต่ำสูงได้ไหมกล้องเนี้ย นี่ด้านบนด้านล่างตัดเสร็จแล้ว
อาจารย์ ครับ
นะคะแล้วก็ด้านบนนี่ยังไม่ได้ตัดนะคะ ได้ไหมคะ
เอาด้านล่างเสร็จแล้วเหรอครับ
ค่ะ
อาจารย์ยกผมแบบนี้ครับให้ผมดูนิดนึง
ยกยกฐานบนตรงนี้ใช่ไหมคะ
ได้ตรงเนี้ยชิ้นเนี้ย
ค่ะ เนี่ยค่ะ
อ่าขอขอเป็นด้านข้างหน่อยครับ อ่า โอเค
ตกอยู่ประมาณตกลงมาประมาณแค่นี้นะคะ ตรงนี้ มันมองไม่เห็นนะคะอาจารย์ต้องส่งตอนเสร็จเลยได้ไหมคะ
อ๋อ
เพราะว่าผมเวลามันมันคือถ้ามันเป็นสีสีอย่างเงี้ยค่ะมันจะดูมันจะดูยากนิดนึง เนี่ยค่ะมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นที่อาจารย์ตั้งฐานล่างยาวด้วยอะค่ะ เอ่อความยาวช่วงคุยมันก็เลยจะยาวลงมานิดนึงนะคะ
ไม่อยากให้สั้นนะคะ
โอ้อาจารย์ตัดผมอย่าไปเสียดายผมค่ะต้องให้ได้เป๊ะเลยนะคะ
เนี่ยค่ะก็ก็ประมาณไม่ถึงไม่ถึงหวีนะคะ ที่ที่วัดจากจากตรงนี้นะคะก็นิดนึง
ค่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่ลงไปนิดนึง
ค่ะค่ะ
ได้ไหมคะ
แบบนี้ได้ไหมขอนิดนึงครับอีกนะครับ
ค่ะเอาออกอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวข้างบนเนี่ยพอเวลามันคุมมันจะมันจะมันจะ เขาเรียกว่ามันจะกลายเป็นแบบ เหมือนตรงเนี้ยตรงนี้เป็นนะครับ
คือข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยมันเวลาตัดแล้วมันไม่ถึงปีกจมูกอาจจะถึงตรงปาก
แล้วเราก็ตัดแบบนี้
ก็ได้ใช่ไหมคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ตัดไปดูนะครับ เวลาที่เราสไลด์หมายถึงว่าตัดตรงนี้นะครับไม่ใช่ว่าตัดไปให้ครบตัดแบบไปให้เสร็จแล้วแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราตัดแล้วเราสวยไม่สวย ถูกไหมครับเราต้องเช็คด้วยด้วยความรู้สึกของเราที่เราตัดไปสำหรับตรงนี้เนี่ยในวิธีการเช็คก่อนที่จะไปตัดผมข้างหน้านะครับหรือว่าจะไปตัดผมชิ้นสุดท้ายเนี่ยเราต้องดูว่ามันมีความคุยเกิดขึ้นหรือยังแล้วความคุยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคุยแบบไล่ลงมาแล้วปลายหนามากเกินไปไหม อย่างนี้นะครับคือการเช็คนะครับหรือว่าความคุยของเราเนี่ยมันมันต่ำไปมันกลายเป็นบล็อกคุยต่ำๆอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไล่ระดับขึ้นมาใหม่ตัดเหมือนเดิมแบบเปลี่ยน